สวัสดียามเช้าครับทุกคน ครับผมเช้านี้นะครับผมพี่จ๋าก็จะพาทุกคนมา เก็บน้ำยางเหมือนเดิมนะครับผมเช้าก็ได้ตัดตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็เช้านี้ก็รู้สึกว่าเหมือนกับ คล้ายๆฝนจะตกเลยนะครับ แต่ว่าไม่น่าจะตกนะครับ ดูแล้ว ดูหมอกลง แบบมันในทำนองที่มันอึมครึมนะครับ หรือว่าแดดมันยังไม่ขึ้นก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลยรีบ มาเก็บน้ำยางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฝนราดเกิดอาจมีฝนตกลงมาสัก10 นาทีนี่เรียบร้อยเลยนะครับฝนราดหมดเลย <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยว พาพี่น้องไปเก็บยางกันนะครับ ไปเก็บน้ำยางกันนะครับ ผมก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะ ให้พี่น้องดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ผมว่าบรรยากาศยามเช้าบ้านนอกนะครับ บรรยากาศยามเช้าบ้านนอกนี่ จะสดใสแค่ไหนนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่บรรยากาศบ้านนอกนะครับ ผมยามเช้ายามเช้า นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับพี่น้อง นี่นะครับผมก็หมอกยังลงอยู่เลยนะครับ นี่ฝั่งนี้แดดเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูน้ำยางกันนะครับ นี่ บางจอกก็ได้แค่นี้บางจอกก็ได้เยอะบางจอกก็ได้น้อยนะครับ นี่บางจอกนี้ก็ได้น้อยนะครับผม อันนี้ก็ครึ่งจอกครึ่งถ้วยนะครับครึ่งถ้วย ผมเรียกไม่ถูกนะครับ ไม่รู้จะเรียกจอกหรือเรียกถ้วยหรือเรียกอะไรดีนะครับ เอาตามความเข้าใจกันนะครับ พี่น้อง โอ้ถ้วยนี้อุ้ยเยอะมากเลยถ้วยนี้ยังไหลอยู่เลยออกดีต้นนี้นะครับผม นี่ โอเคไปเดี๋ยวจะสายยางจะนอนหมดนะครับ ผมเดี๋ยวไปเก็บน้ำยางกันนะครับ ผมเดี๋ยวยางจะนอน นะครับ ยางนี่ยังไม่นอนนะครับ ยางยังไม่นอน แต่เดี๋ยวถ้าสายกว่านี้เดี๋ยวเขาจะนอนนะครับ แต่คนนี่ง่วงนอนนะครับ <laughs> นะครับ ผมก็ไปตัดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนดึกแล้วนะครับ ผมไปตัดผมก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ผมโอเคไปเดี๋ยวไปเก็บกันนะครับ นี่ดูไปน้อง บางจอกก็ออกดีมากเลยนะครับ ฮะ ครับ ดับ เจียวดับตัว มาตินโรงเรียน มัน ที่ร่ม โรงเรียนอะไรแล้วไม่รู้จำไม่ได้ ดูถ้วยนี้พี่น้องถ้วยนี้เกือบเต็มเลย น้ำยางก็ยังไหลอยู่นะครับยังไหลอยู่ ตัดตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งได้นะครับผม ก็ เสร็จก็ตอนประมาณตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งกว่าๆรุ่งเช้า6 โมงเราก็มาเก็บนะครับนี่ตอนเก็บน้ำยางยังไหลอยู่เลยนะครับแต่บางต้นก็หยุดไหลแล้วนะครับผมก็ตั้งแต่ซื้อมานะครับก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับก็ไม่ได้ว่าเป็นสวนยางดั้งเดิมอะไรไม่ใช่นะครับก็เพิ่งจะซื้อมานะครับเพิ่งจะซื้อมา ตรงนี้บริเวณตรงนี้ก็ประมาณสัก5 ไร่นะครับประมาณ5 ไร่ไอ้คนปลูกเขาก็ไม่สนใจนะครับปลูกก็ปลูกเสร็จก็ทิ้งตั้งไว้เลย นะครับ เสร็จแล้วก็ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะครับก็บริเวณแถวนี้ก็ต้นใหญ่ๆหน่อยแต่ ถึงด้านล่างนู้นต้นยังเล็กอยู่เลยนะครับผมก็ยางก็ประมาณ เวลาก็ประมาณ10 ปีได้แล้วนะครับ ไม่ได้โดนปุ๋ยเลยนะครับผมกะว่า มีงบนะครับกะว่ามีงบนี่กะว่าจะไถ นะครับไถใหม่นะครับแล้วก็จะลงปาล์ม น้ำมันนะครับ ไอแถวแถบด้านบนนี้ก็โอเคอยู่ต้นใหญ่ๆอยู่นะครับ ถือว่าได้อยู่ประมาณ10 ปีนี่ต้นขนาดนี้ แต่ว่า ไอ้ด้านล่างนู้นนี่ต้นเท่าแขนก็ยังมีเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นที่นาเก่านะครับเป็นที่นาเก่าที่นาในส่วนมากนี่คือ ปลูกยางปลูกอะไรมันไม่ค่อยขึ้นนะครับไม่ค่อยขึ้น นอกจากว่าเราลงปาล์มนะครับลงปาล์ม มันเป็นเพราะเป็นเพราะดินด้วยนะครับเป็นเพราะดินด้วยดินนี่มันออก ในทำนองเหมือนกับว่าเป็นดินนาพี่น้องดินนาดินออกเหนียวๆดิน นั่นอ่ะมันก็เลยยางมันก็เลยไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูน้ำยางผมนะครับผมว่าได้ขนาดไหนนะครับ นี่ก็น้ำยางก็ ประมาณนี้นะครับผมยังเหลืออีกนะครับยังเหลืออีกท่อนนู้นนี่คือ ยังไม่ได้เก็บนะครับยังไม่ได้เก็บเก็บแค่ซีกนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็ไปเก็บซีกนู้นต่อนะครับ กันต้นก็เดี๋ยวเต็มถังแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายใส่แกลลอนกัน นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้อธิบายให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับว่า วิธีเก็บยังไง <laughs> วิธีเก็บยังไงนะครับพี่น้องก็หวังว่าคงจะดูคลิปแล้วน่าจะเข้าใจอยู่นะครับผมว่าเก็บแบบไหนก็ใช้อะไรนะครับ ใช้อะไรใช้ไม้กวาดนะครับเขาเรียกไม้กวาดนะครับก็เป็นไม้กวาด เป็นไม้กวาดกวาดไว้กวาดยางไว้กวาดไอ้ จอกยางไว้กวาดไอ้ถ้วยยางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราก็ไปเทใส่แกลลอนกันนะครับ อ่ะสงสัยต้องซื้อกลวยแล้วพี่น้องเท หกเลียราดเลยนะครับ ต้องซื้อกลวยแล้ว น้องมาตินมาตามแล้วนะครับมาตามแล้วแกจะไปโรงเรียนวันนี้นะครับผม เดี๋ยวพาไปดู <laughs> จะไปโรงเรียนแล้วพี่น้องมาตาม พ่อยังเก็บยางอยู่เลย นี่แต่งตัวหล่อเลยน้องจะไปโรงเรียนเหรอ ฮะ จะไปโรงเรียนเหรอ <laughs> ดูตำหน้าหงอยเหมือนไม่อยากไปเลย มีของเล่นด้วย นี่ติน ติน ดูเรียกไม่หันเลยพี่น้อง <laughs> ไปเดี๋ยวไปเก็บยางไป <laughs> นะโอเคพี่น้องก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สงสัยต้องซื้อใหม่ไอ้ต้องซื้อกลวยแล้วนะครับซื้อกลวย นะครับผม อ่ะนะครับพี่น้องก็โอเคนะครับ ผมก็จบ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาถังไปเก็บนะครับ ผม เอาถังไปเก็บไปอาบน้ำไปส่งน้องมาตินไปโรงเรียนด้วยนะครับ ผมแวะเอาน้ำยางไปขายด้วย นะครับ ก็ ภารกิจเช้านี้นะครับ ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผม ก็โอเคอยู่นะครับเหงื่อซึมอยู่เหมือนกัน นะครับ ผม <laughs> นะครับก็ เดี๋ยวไปส่งลูกโรงเรียนอีกนะครับ ไปฝากโรงเรียนอนุบาลเด็กเล็กนะครับ ก็2 ขวบนะครับ2 ขวบ2 ขวบนิดๆนะครับ โอเคนะครับ ผมเดี๋ยว ผมต้องขออนุญาตไป นี่ร้านอะไรนะ ร้านขายลูกชิ้นนะครับ <laughs> ร้านขายลูกชิ้นน้ำแข็งใส นะครับผม มี คุณพี่คนหนึ่งจะอุดหนุนนะครับจะอุดหนุน เงินเป็นจำนวน500นะครับ ผมจะเลี้ยงเด็กแถวแถวนี้นะครับ โอ้เด็กโชคดีมากเลยนะครับ ผม ผมก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมที่ว่า คอยสนับสนุนและก็เป็นกำลังใจกันเรื่อยมานะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมไว้พบกันใหม่กับผมคลิปต่อไปนะครับ ผมเดี๋ยวมีอะไรดีๆ คลิปอะไรดีๆ เดี๋ยวพี่จ๋าจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับบางช่วงบางทีก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ถ่ายได้ทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางทีนี่คือยุ่งมากเลยนะครับ กลับมาบ้านนี่แบบว่ายุ่งนะครับ กลับมาบ้านยุ่ง ยุ่งมากทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่ได้หยุดเลยไอ้นู้นก็จะทำไอ้นี้ก็จะทำไอ้นั้นก็ ยังไม่เสร็จในทำนองนี้นะครับ ผมก็งานเยอะมากกลับมาที่บ้านนะครับ ผมก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ตามหน้าที่นะครับ ตามหน้าที่เหนื่อยนิดเหนื่อยหน่อย พักผ่อนก็หายนะครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนนะครับในการทำงานในการใช้ชีวิตนะครับ ผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ